มรหรือเปล่าวะ ถ้าเขมรนี้เราไม่ให้เข้าแล้วเนาะใช่ไหมแต่พอดีเขามาจากลาวนะจ๊ะลาวก็เลยให้เต้นตอนแรกเอ๊ะมองไปเขมรหรือเปล่าจะไล่กลับบ้านแล้ว นะคะขอเสียงปรบมือ ให้อ้อมกอดเสมราชนะคะทีมเมาเมาค่ะ อ่า นะคะสวยงามอ่อนช้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้ทีมเมาส์เมาส์ค่ะ อ่ะเมาส์เมาส์ถ่ายรูปหน่อยเนาะถอยถอยหลังไปนิดนึง นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปให้กรรมการไป เข้าห้องลับ ตัดสินกันเราก็จะรู้ที่มาที่ไปก่อนนะคะว่าวัตถุประสงค์ที่เราจัดประกวดเพราะอะไรนะคะแล้วกติกาการแข่งขันเป็นยังไงนะคะอ่าทุกท่านอย่าเพิ่งลง อ่ะมายืนตรงนี้เลยค่ะเป็นแถวแถวตอนเรียงหนึ่งนะคะหัวแถวอยู่ตรงนี้นะคะอ่าทุกทีมค่ะทุกทีมเชิญหน้าเวทีหมดเลยค่ะ แถวตอนเรียงหนึ่งค่ะเรียงหนึ่งเท่านั้นนะคะเรียงหนึ่งเท่านั้น ทีมสวยสะบัดค่ะสวยสะบัดนี่ค่ะทีมที่หนึ่งสวยสะบัดค่ะเดี๋ยวให้กรรมการเห็นอีกทีว่าทีมไหนที่เดี๋ยวลืมไปแล้วเดี๋ยวให้ให้คะแนนผิดสวยสะบัดถึงมานิดนึงค่ะ ทีมที่สองเก่งและเก๋าค่ะ เก่งและเก๋าเอาหัวทีมมานิดนึง ทีมที่สองเก่งและเก๋านะคะ ทีมที่สามสู้ซ่าค่ะ ทีมที่อ่าหัวแถวมายืนนี่ค่ะ เรียงหนึ่งค่ะพี่เดี๋ยวมันเบียดกันเก้าทีมไม่ไหวแล้วอ่ะ สามสู้ซ่านะคะ สี่อ่อนซ้อมค่ะ อ่อนซ้อมอยู่ตรงนี้นะคะ อ่อนซ้อม อ่อนซ้อมนี่ค่ะ อ่อนซ้อม ทีมที่ห้าแดนกระจายจ้า แดนกระจาย ทีมที่ห้าแดนกระจาย ทีมที่ห้าแดนกระจายอยู่ไหนคะ อ่า ทีมที่หกวันดรีมค่ะ วันดรีม อันนี้ห้านะคะ อ่า ใครยืนหน้าก็ได้ค่ะ ก็พูดกรรมการ กรรมการแบบคอมเมนต์อะไรแป๊บนึงเราก็สลับขึ้นมายืน เปลี่ยนแถวหนึ่งแถวสองตามสไตล์ครูต่ายเขานะ ผลัดกันชม ทีมวันดรีมใช่ไหมคะ ต่อด้วย ทีมสาวแซบค่ะ สาวแซบ อ้าวเดี๋ยวกันนะ ของพี่ ของพี่ทีมนู้นเปล่า ทีมนู้น อ่ะแถวตอนจ้ะ สาวแซบแถวตอนนะ ทีมที่แปดสูงวัยก็เต้นได้ตรงนี้จ้ะ ขอที่ให้หน่อยเนาะ เก้าทีมนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเกี่ยงกันอยู่หน้า เดี๋ยวผลัดกันออกมา เดี๋ยวจะบอกครูต่ายจะปี๊ดแถวหลังเข้าไป กำลังหัน อาจารย์ครบไหมอาเถิบมา ไม่เป็นไร นนทบุรีพาเลท อ่ะเถิบมาให้เห็นหน้าค่าตานะคะ อ่ะ โอเคนะ อ่ะ ขอให้ประธานกรรมการนิดนึงนะคะ เห็นหน้าค่าตา ทีมแรกนะคะ กรรมการขา ทีมแรก ทีมที่หนึ่งนะคะ อ่ะ โชว์ตัวมานิดนึง โชว์ตัวนิดนึง อ่ะ โชว์มาเลยค่ะ โชว์มาเลย แล้วกลับที่ โชว์ให้กรรมการเห็นเห็นเลยค่ะ หกคนนะคะ คะแนนเรามีเรื่องจำนวนคนด้วย อ่ะ เชิญเข้าที่ค่ะ เชิญเข้าที่ ทีมที่สองเก่งและเก๋าค่ะ หกท่านนะคะ หกท่านนะคะ หกท่าน ผลัดกันอยู่หน้าได้ อ่า โชว์ตัวแล้ว อ่า เชิญเข้าที่ ทีมต่อไปทีมสู้ซ่าค่ะ ให้กรรมการทำเหมือนนางแบบนะคะ กะจะให้ใส่ชุดว่ายน้ำก็เกรงใจ อ่า ขอบคุณค่ะ ทีมต่อไปค่ะ อ่อนซ้อมนะคะ ในข้อห้าเรามีเรื่องจำนวนคนด้วยนะคะ หนึ่งคนตัดหนึ่งคะแนนขาดหนึ่งคนตัดหนึ่งคะแนนนะคะ ไม่ครบหก แต่อ่อนซ้อมบอกว่าใจสู้ค่ะ มาเพื่อความสนุกบันเทิงให้อาจารย์นะคะ ทีมต่อไปทีมแดนกระจายจ้า ค่อยๆลงนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบ รู้สึกตอนแรกบอกกับทีมแดนกระจายอะลุกกันสองโต๊ะเลย แต่ทำไมออกแค่ห้าคะ อ๋อไม่สบาย คนที่นั่งอยู่ไม่ยอมเต้นเลยเหรอคะ โดนตัดไปหนึ่งคะแนนแล้วเนี่ยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีมต่อไปทีมวันดรีมค่ะ วันดรีม หนึ่งคะแนนเราอาจจะได้ข้อหนึ่งเต็มก็ได้นะ หกครบนะคะ ต่อไปทีมสาวแซบค่ะ สาวแซบ สาวแซบโห มีป๋าสองป๋า ไอ้ไม่ใช่มีมีเขาเรียกอะไรนะ เจ๊ เจ๊กับป๋าใช่ไหมคะ โห จริงๆอะนะ ถ้าให้ดีนะ ทำไมไม่แจกกรรมการบ้างล่ะ เออ แจกแต่คนเต้นกันเองเนี่ย เสียท่าเลยอะ เสียท่าเลยอะ ต่อไป สูงวัยก็เต้นได้ค่ะ ค่อยๆค่อยๆนะคะ เราสวยตามวัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีมสุดท้ายนะคะ ทีมเมาส์เมาส์ค่ะ เมาส์เมาส์ค่ะ คะแนนการเดิน การโพสท่าไม่นับนะคะ ไม่มีคะแนนนะคะ เออ ขอบคุณค่ะ ต้องต่อเสียมราชนะคะ ก็ ในคะแนนห้า ห้าข้อนะคะ ของเราเต็ม ห้าสิบ คะแนนนะคะ คะแนน ห้าสิบ คะแนนนี้มาจาก ข้อหนึ่งเลย ตามมาตรฐานของอาจารย์วันชัย ไม่มีดัดแปลง สักนิดนึงห้ามดัดแปลงนะคะ แต่ส่วนลูกเล่นนั้นเป็นสร้างสรรค์ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนท่าหมุนทิศสี่ทิศนี่คุณต้องเป๊ะนะคะ อ่า ไม่ใช่ต่อไปเป็นนิวยอร์ก แต่เราไปเล่น hand to hand ก็ไม่ได้นะคะ อันที่สองคือความพร้อมเพรียงนะคะ ความพร้อมเพรียง อันที่สามกระฉับกระเฉงสวยงามเหมาะสมกับจังหวะ นะคะ ไม่ใช่ท่าท่าสง่างามแต่ไปหัวเราะคิกคักกระเด้นกระเด้งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ หรือว่าท่าสนุกก็เก่งแข็งแข็งก็ไม่ได้ ต้องตามตามจังหวะนะคะ ข้อที่สี่ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ อ่าไอ้ท่าเนี่ยมาตรฐานคงอยู่แหละ แต่มีอะไรกุ๊กกิ๊กมาเล่นนิดนึง ข้อสุดท้าย จำนวนคนที่เข้าแข่งขันเรากำหนดไว้หกท่านนะคะ ถ้าทีมใดไม่ครบนะคะ ก็ตัด หนึ่งคะแนนต่อหนึ่งคนนะคะ จริงๆเราบอกว่ามีทีมอีกทีมหนึ่งเขาเขาจะเขาเหลือคนเดียวบอกว่าก็สู้ได้นะหนึ่ง หนึ่งคนเนี่ยก็ได้ห้าคะแนนและข้อนั้นสิบ สิบก็เหลือห้าเราไม่ได้ตัดเยอะตอนแรกตุ๊กก็จะใจร้ายตัดคนละสองคะแนนด้วยซ้ำนะคะ กรรมการบอกขอหนึ่งพอแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าชะล่าใจนะคะสำหรับบอกเราบอกโอ๊ยทีมที่คนน้อยอ่ะ ไม่ได้แน่ๆอย่าชะล่าใจเรามีตั้งหลายข้อนะเขาอาจจะได้ข้ออื่นเต็มด้วยนะคะตอนนี้ก็ขออนุญาตให้ประธานคณะกรรมการนะคะเจ้าของงานของเรานะคะได้ พูดอะไรคอมเมนต์อะไรนิดนึงนะคะอาจารย์ค่ะ
ยืนตรงนี้แล้วกันนะ จาก ทีมทั้งหมดที่มาแข่งเนี่ยมาดูแล้วเต้นแล้วแล้วนะผมไม่คิดเลยว่าจะสามารถจะเต้นได้ดีมากขนาดนี้ ทั้งๆที่เราฝึกกันมา ทั้งๆที่เราฝึกกันมาไม่กี่สิบปีเอง ก็ถือว่า ก็ถือว่าได้ผลนะได้ผลไอ้ที่เรา ไปซ้อมไปออกกำลังไปอะไรกันที่ห้องดอกรักเนี่ยก็เท่ากับว่าทำให้ทุกคนมีความกระฉับกระเฉงได้เป็นอย่างดีแล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนเต้นได้ดีนะดูได้ถูกจังหวะด้วยนะครับ มีบางจังหวะเท่านั้นที่บางคนอาจจะหลงนิดๆหน่อยๆแต่นั่นเนื่องจากเราไปซ้อมกันเองที่บ้าน มันก็เลย ไม่พร้อมเพรียงเล็กน้อยแต่ถือว่า ทั้งหมดโดยภาพรวม ใช้ได้ ถ้าเป็น ถ้าผมเป็นไอ้โกติผมจะบอกว่า สิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม โอเคนะครับ
อ่าเดี๋ยวมีเวลาอีกนิดหน่อยอย่าเพิ่งหิวกันเนาะนิดนึงนะคะ ท่านต่อไปขอคอมเมนต์สักนิดนึงค่ะครูต่ายค่ะ
เอาเรื่องจริงหรือเปล่า นะ ไม่เอาเรื่องจริงใช่ไหม เอารับได้ อย่างน้อยเนี่ยเอ่อครั้งเนี้ยพวกคุณได้คนละหนึ่ง หนึ่งหนึ่งท่าเต้นแล้ว นะคะ อ่าแล้วก็ คนเก่า เขาก็ยังมารวมตัวกันได้ใช่ไหมคะ หลุดนิดนิดหน่อยหน่อยหนูมองว่าโอเคนะคะส่วนใหญ่ก็ จะไม่ถึงสิบปีเนาะ ยังไม่ถึงสิบปี หนูได้เห็นการพัฒนาการพัฒนาของหลายๆท่าน หนูบอกแล้วว่าเวลาที่พวกพี่มาในห้องเนี่ยมาใหม่ๆเนี่ยหนูสกรีน ตั้งตั้งแต่ศีรษะลงมาแล้ว แล้วแล้วหนูก็จะรู้ทุกคนว่าใครมีศักยภาพยังไงแต่สำหรับวันนี้ เออหลายท่านก็ทำให้แปลกใจเนาะแปลกใจจริงๆที่แบบว่าสามารถตามได้เป็นอันว่า วันนี้สอบผ่าน แต่ สิ้นปีใช่ไหม สิ้นปีหนูจะสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า ครูนิดบอกว่าผ่านทุกคน ไม่มีคอมเมนต์ นะคะอ่าท่านสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตให้ครูแหม่มเรานะคะ มาพูดถึงวัตถุประสงค์ที่เราจัดประกวดในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอคอมเมนต์จากครูแหม่มนะคะเชิญค่ะ ครูแหม่มนั่งได้นะไหวไหม
คือที่เมื่อกี้ครูตุ๊กบอกไปแล้วว่าอุบัติเหตุค่ะก็คือเมื่อวานเดินแล้วสะดุดสายยาง หกล้มไปทั้งตัวเหมือนเหมือนใครมาผลัก ลอยไปเลยค่ะแล้วก็คว่ำลงไปหัวเข่าก็แตกข้อศอกก็ช้ำก็ไปโรงพยาบาลนนทเวชก็เอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อยแต่วันอังคารเดี๋ยวดูข้อศอกขวาอีกทีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ใจสู้เพราะ เรา มาเพื่ออาจารย์และเพื่อสมาชิกทุกท่านเรื่องเจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวหมอจัดการเองไม่ต้องไม่ต้องยุ่งนะคะวัตถุประสงค์ที่เราไม่พูดตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าพูดปั๊บเนี่ยเก้าทีมเต้นไม่ออกเกรงเครียดมากใช่ไหมคะก็เลยไม่บอกจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดวันนี้เพื่อต้องการอนุรักษ์รักษาต้นฉบับลายแดนของอาจารย์วันชัยไว้โดยที่ไม่มีดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมอันนี้คือวัตถุประสงค์ก็ทุกทีมก็ผ่านหมดข้อที่สองเพื่อความสามัคคีสนุกสนานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผลการตัดสินวันนี้จะออกยังไง นะคะขอให้ทุกทีมยังคงมีความสามัคคีความรักกันเหมือนเดิมไม่ใช่จบจากวันนี้แล้ว ฉันได้ที่หนึ่งเธอได้ที่ห้าฉันโกรธเธออันนี้อันนี้คณะกรรมการทั้งสี่ท่านตั้งใจมาแล้วว่าอยากให้คงไว้เพราะเราจัดเนี่ยเพื่อเราอนุรักษ์ความสนุกวันนี้ถ้ามาจัดงานวันเกิดวันเกิดอาจารย์วันชัยเนี่ยทานเลี้ยงกลับบ้านเซ็งไหมคะ เซ็งแต่วันนี้ตื่นเต้นมากว่าหวยจะออกใครใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะความสามัคคีต้องมีอยู่ด้วยกันตลอดไปและตลอดกาลไม่ว่าจะแพ้หรือชนะรางวัลไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับพวกเราใช่ไหมคะพวกเรามีเงินมีตังทุกคนแต่วันนี้เป็นน้ำใจค่ะนะคะอันนี้ยึดไว้ส่วนข้อสุดท้ายทุกทีมเก่งมากค่ะ ตอนซ้อม ตอนซ้อมพูดจริงๆเลยนะคะกรรมการคุยกันว่าเอ๊ะถ้าวันจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไง สามคนแรกเต้นไปแล้ว สามคนหลังยังงงอยู่ พอสามคนหลังตั้งหลักได้สามคนหน้าเอาหันทิศไปแล้ว อันนี้คือเรื่องจริงถูกไหมคะจริงๆไหมวันซ้อมในห้อง อย่างจังหวะแซมบ้าพี่อาลีขึ้นแล้วข้างหลังก็อ้าวยังไงอะตกลงกรรมการก็ลุ้นใหญ่สุดท้ายบอกไม่เป็นไรช่วยหน่อยแต่วันนี้ไม่ต้องช่วยใครทุกทีมเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ โอเคนะคะ อย่างที่ตกลงกันเรามีหกแถวเนาะแถวหนึ่งไปอยู่ถอยหลังค่ะ แถวหนึ่งไปอยู่ข้างหลังค่ะ แถวสองออกมาค่ะถ่ายรูปนิดนึง ขอแถวสองออกมาถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ ขอเวลาถ่ายรูปนิดนึง แถวหนึ่ง คนที่อยู่แถวหนึ่งไปอยู่ข้างหลังค่ะ ไปอยู่ข้างหลังค่ะ คนที่สองมาขึ้นหน้าค่ะ อ่าชิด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  คนที่สองขึ้นหน้ามาค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนทิศอ่ะชิดชิดกันหน่อยค่ะ ชิดชิดอ่ะ action ถ่ายรูปเลยค่ะ ยิ้มหวานยิ้มหวานท่าเท่ไป หนึ่งสองสามแชะหมดเวลา แถวสามขึ้นมาค่ะ แถวสามขึ้นจ้ะ แถวสามขึ้นเร็ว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  แถวสามจ้ะหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยกินข้าวแล้วค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามแชะ ไม่ต้องมามองตุ๊กมองกล้องนู่น อ่ะขึ้นมาแถวสี่ action แถวสี่ action หนึ่งสองสามแชะ อ่าแถวห้าค่ะ แถวห้าค่ะ นี่ แถวนี้เขาวนกันเองแล้วเนี่ย แถวห้าจ้ะแถวห้า อ่ะหนึ่งสองสามแชะ โอเค แถวสุดท้ายค่ะ แถวสุดท้าย อ่ะ อ่ะพร้อมไหม กล้องนู้นค่ะ กล้องนู้น มาทางกล้องตัวไหน หนึ่งสองสามแชะ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่ะ แหวนเพชรของใครคะ แถวแรกยังไม่ถ่ายไปตั้งโอ้โหถ่ายไปเป็นชั่วโมงคุณ แถวหนึ่งอะถ่ายไปตั้งเยอะแล้ว อ๋อทำท่าอะแถวหนึ่งอะ อะแถวหนึ่งแถวหนึ่ง อ่า อ่าไม่เป็นไรแถวหนึ่งได้เยอะแล้ว อ่าของใครเอานี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราเปิดข้าวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราร้องคาราโอเกะต่อเลยนะคะ อ่าคิวต่อไปใครคะคุณพี่
คิวต่อไปนะครับของอาจารย์